ตอนนี้อยู่ บ้านหัวดอนเขาตะเกียบ นั่ง ทานข้าวริมทะเลนะครับก็ meeting เบาๆกับ ทีมงาน ผู้บริหาร สุดยอดมาก ถือว่าได้พักผ่อนนะในวันหยุด แต่ก็เที่ยวแบบ social distancing ก็ ต้องเว้นระยะห่างนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ยังเป็นสถานการณ์โควิดนะเวลามาเที่ยวก็ถ้าเกิดว่า อยู่ในกลุ่มคนเยอะๆก็ต้องใส่แมสนะมีแมสเตรียมตลอดครับ ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ โอเควันนี้วันเสาร์ลาลาลา ไป เดี๋ยวพาไปสัมผัสบรรยากาศ คลาสสิกแล้วก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวจะไป หาอะไรกระแทกปากซะหน่อยนะ ไม่ใช่เบอร์45เบอร์4เบอร์11เลยไม่ใช่นะ นี่บริษัทผมนี่มีลิฟต์ด้วยนะ คลาสสิกคลาสสิก เอามาไปโอ้โห ระบบเชิญท่านล็อก โอ้โห มึงรออะไรเนี่ย
ตรวจงานครับพี่
จะไปแล้วยังตามมาให้ตรวจงานอีกเหรอ ดูดิจะไปแล้วมันยังตรวจงานเลย โอเค ได้ ไป เดี๋ยวเราจะไปปึ๊บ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 ไปเนี่ย ไป โอเคเจอกัน วันนี้มาถึง ทะเลหัวหินแล้วนะครับวันนี้ก็มา โอ้โหบ้านพักตากอากาศสวยมากนะครับ นี่ตอนนี้ปิ้งย่างอยู่นะครับก็ พักผ่อนบ้างนะครับพักผ่อนบ้างทำงานเยอะแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เที่ยวต้องเที่ยวแบบ new normal นะครับ ต้องเที่ยวแบบสไตล์ใหม่นะครับเป็น social distancing บรรยากาศนะครับสวนร่มรื่นมาก สวยงามครับที่นี่สวยงามนะครับก็ มีพรรคพวกแนะนำมานะครับก็เลยได้เข้ามาที่นี่ นะครับก็ ขอบคุณมากนะครับสถานที่สวยงามนะครับ มีสระว่ายน้ำมีนี่ทะเลเลยครับติดทะเลเดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเช้าถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งว่าติดทะเลสวยแค่ไหนนะครับ โอเคครับเจอกันครับ เดี๋ยวเราจะพาเด็กๆไป ชมวิวหัวหินหน่อย เราจะไป แคะทรายเล่นนะไปแคะทรายเล่นก็เดี๋ยวเดินทางแล้วแป๊บหนึ่งสักครู่ เจอกัน
ไหนต่อ
ไปเดี๋ยวไปเขาตะเกียบไป หาอะไรกินตรงนู้นไงแล้วก็พาเด็กๆไปขุดทรายขุดดินเล่น
จัดไป
ไปต่อไปต่อพาพระรามห้าไป ท่องโลก
เซนิก้า
ลาใส่ แว่นแล้วรู้สึก หน้าตาไม่ธรรมดา
ไปเอารถมาที่ทำ มีทีมไหม เคไปทีมมาไป อันเรื่องตันเลยครับ ไม่พอเดี๋ยวต้นเลย
ไม่ดับเลยนะเนี่ย
ขอซื้อต่อไปเอาไป
ต้องเดี๋ยวไปหาซื้อไอ้นี่ สายพ่วงติดรถไว้เลย เดี๋ยวแวะซื้อร้านอะไร เพิ่งดับเครื่องนะ เดี๋ยวดับอ่ะปะ ตอนนี้อยู่ บ้านหัวดอนเขาตะเกียบ นั่ง ทานข้าวริมทะเลนะครับก็ meeting เบาๆกับ ทีมงาน ผู้บริหาร อันนี้ผู้บริหาร นี่อันนี้ผู้บริโภค ก็สนุกดีสนุกดีดูบรรยากาศนะเดี๋ยวเราให้อยู่แล้วเราจะอยู่ให้ถึงเย็นๆนะเราจะได้ดูบรรยากาศยามเย็นด้วยทะเลสวยขนาดไหนตอนนี้แดดเปรี้ยงเลยแดดความไม่คิดสุด
เราก็ม้วน
ไอ้อ้วนลดความอ้วนเลย ไม่หยุดเลย มา ดื่มด่ำธรรมชาติแล้ว ก็จะต้องกลับ ทะเลนี่มัน กว้างใหญ่ไพศาล สุดยอดมาก ถือว่าได้พักผ่อนนะในวันหยุด แต่ก็เที่ยวแบบ social distancing ก็ ต้องเว้นระยะห่างนะครับเพราะว่า ถ้าเรา โอ้โหดู ธรรมชาติมันบำบัดจริงๆตอนนี้ก็ยังเป็นสถานการณ์โควิดนะเวลามาเที่ยวก็ถ้าเกิดว่า อยู่ในกลุ่มคนเยอะๆก็ต้องใส่แมสนะมีแมสเตรียมตลอดนะครับสวยมากนะนี่เขาตะเกียบใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่เขาตะเกียบฝั่งนู้นเขาเต่า เขาเต่ามีหมาด้วยนี่ เขาเต่า ก็ถือว่าสวยงามนะครับก็ หนึ่งทริปนะครับมันหยุดนะหนึ่งทริปก็พาครอบครัวมา หนึ่งทริปมาสบายๆเชิญชวนท่องเที่ยวกันนะครับแต่ท่องเที่ยวด้วยความระมัดระวังเพราะว่า ตอนนี้ก็สถานการณ์โควิดก็ยังไม่ได้หมดไปเนาะก็ต้องระวังนิดนึงนะครับก็ พยายามเว้นระยะห่างนะครับแล้วก็ อะไรที่มีความสุ่มเสี่ยงก็อย่านะครับแต่ก็อย่าไปนะครับก็ใส่แมสด้วยนะครับจริงๆแล้วผมใส่แมสตลอดนะแต่ว่า เวลาช่วงที่พูดหรือว่าช่วงกินทานข้าวเนี่ยไม่ได้ใส่นะครับก็ สวยงามยังสวยงามเสมอผมมากี่ครั้ง ที่นี่ก็ยังสวยงามเสมอ นะมีความสุขทุกครั้งที่มาที่เนี่ยชอบนะครับหัวหิน อ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวกลับไปกรุงเทพเจอกัน
บริษัทพระเครื่องเมืองไทย รับเช่าพระเครื่อง พระบูชา เครื่องรางวัตถุมงคลทุกประเภท เพียงท่านส่งรูปพระของท่านมาที่ Line @TONE8888 TONE8888 พร้อมใส่เบอร์โทรติดต่อกลับไว้ ถ้าพระของท่านแท้ เราติดต่อกลับแน่นอน และท่านใดที่สนใจ อยากจะเช่าพระเครื่อง เครื่องรางวัตถุมงคลยอดนิยมต่างๆ สามารถติดตามการไลฟ์สดประมูลพระเครื่องของอาจารย์โทนบางแค ได้ที่ช่องทางเพจ Facebook โทนบางแค FC นะครับ